สีหลักสีรองเหมือนเดิมเลยนายก สีหลักม่วงเหมือนหูฟัง สีรองเรดแคนดี้ เออ สีเหลือบเรดแคนดี้ แล้วแล้วดำดำตรงนี้เปลี่ยนสีได้ไหม
ไม่ได้ฮะ
โอ้ยไม่สวยเลยอ่ะ ถ้างั้นอ่ะ
มันทำมาแบบนี้ไง
เออ งั้นเอาสีอะไรดีอ่ะ
รถพวกนี้มันต้องแดงจริงๆอ่ะเนี่ยผมว่าตอรินไอเนี่ยโทริโน่เลสอะสวย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ Formula แล้วก็ตัดเหลือบกับ เหลือบเหลือบก็เอาเป็นไอเนี้ยเอาเป็นแดงแป๊ดแป๊ดเอา Formula เอาไอเนี้ยโทริโน่เห็นไหมสวยไหมถ้าแบบเนี้ย
โอ้ยเฉยเฉยอ่ะขอดู
เฉยๆ
ขอดูสีด้านหน่อย
ต้องแบบนี้แล้วอ่ะจริงๆอ่ะดูดิ ดูดีดูดีดูดีโคตรเข้าดูดิจริงผมชอบจริงว่ะผมว่ามันสวยอ่ะ
มาเอามางาม
ฮะ
มาสวยมางาม
มาเอาสีอะไรอ่ะดู
แดงตะเกียอย่างอ่ะ
red red
Red Formula เปล่า
ไม่ไม่ไม่ red อย่างเดียว อันนี้ dark red
อ่า dark red dark red แล้วเหลือบแดงเงาได้เปล่า
จักกุ เหลือบแดงเงาเงาก็อันนี้
อ่าฮะ แล้วเปลี่ยนอะไรได้อีก
แล้วพวกนี้ก็แต่งได้ประมาณนี้แหละครับ
แต่งได้ตะเอีย
สี
แต่งได้แค่เนี้ยเหรอ
ใช่แล้ว
สีเบาะอะไรเปลี่ยนไม่ได้เหรอ
อะไรเปลี่ยนไม่ได้แล้วเหรอ
เบาะเบาะมันจะเปลี่ยนไม่ได้เหมือนกันอะถ้าเปลี่ยนมันก็จะหายเหมือนเดิม
เออ
ควันยางสีอะไรดูควันยางกัน
เอาควันยาง สีแดงนั่นแหละ
โอเค
โอ้โห แม็กลาเรนแม่ง เกินเกิน
มันทดเกียร์เร็วมากเลย
วันนี้เอาแม็กลาเรนไปจกปูนดิ
สองร้อยสามว่ะ สองร้อยสาม
เท่
ใช่ครับ
อ่าอ่าแลมโบออกก่อนนะ โอ้โห โคตรแรง
ไอ้เหี้ยเกียร์สี่สองร้อย โกงเกิน
อาจจะแตะสองร้อยสี่สิบแหละแต่ไม่ได้เกินนั้นมากมายหรอก อย่าอย่า อะไรกันครับเนี่ย
โอ้โหแรงเกินแมคลาเรน
นี่แค่เกียร์สี่เองนะเนี่ย
เออ
ผมมาเกียร์หกแล้วเนี่ย
เนี่ยมันอั้นอยู่แค่เกียร์สี่เองวะ
ใช่เหรอ
เออ
จริงมันได้มากกว่านั้นนะจริงๆเพราะว่าเพราะว่าไอเนี่ยมันตัน
มันตันอยู่ที่สองร้อยกว่า อ๋อน้ำมันจะหมดเดี๋ยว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 
อ๋อน้ำมันจะหมดเหรอ อ่ะ
นี่มันเท่ยังวะ
เติมน้ำมันก่อนนะฮะ
ทำไมเขาเท่ยังเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองใหม่ลองแบบน้ำมันเต็มเต็มดิ
เอออยากได้อ่ะคันเนี้ยคันแดงอ่ะ อยากได้อ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้แล้ว
อยากได้อ่ะ อยากได้อ่ะอยากได้อ่ะ
ใช่ไหมเราเราเห็นแลมโบเราอยากได้เราร้องเลยอะเฮ้ยอยากได้ที่โคตรหล่อรถอะไรวะ
ได้คันนี้อ่ะ
มันเหมือนเตารีดไปอ่ะแลมโบอ่ะ
เตาลี
<laughs> ว่าน้องเล้งกูเป็นเตารีด
ถ้าแม่ง
นี่แน
เอ้ยเอ้ยไม่โดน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 
่ ว่าน้องเล้งกูเป็นเตารีดได้ไงฮะ นี่มันน้องมังกรเลยนะเว้ย
ดูดิ
นี่ <laughs> ตบหมวกหลุดเลย ไปกับคันนี้ดีกว่าคันนี้แรง เปลี่ยนสีน้องเล้ง
ไปไปกาลาดนะพี่ โคตรแรงเลยคันเนี้ย
เออ
แต่เสียงนี้มันเร้าใจอยู่นะ
เออแลมแลมแลมโบโคตรเร้าใจเลยเสียงอ่ะ
เออเสียงแลมโบเดือดอยู่
เอาเราวันนี้เราลองเอาแมคลาเรนไปจกปูนกัน
ไปตึกลุงไหมแล้วก็หรือไม่ก็ตึกอีกข้างๆตึกลุงอ่ะ
ไอ้ข้างๆตึกนู้นดีกว่าข้างๆตึกนู้นแน่โดดง่ายกว่า
ก็ได้อยู่
ไม่ไม่งั้นงั้นเอาเงี้ยเอางี้จึกเอ่อจกจกตึกตึกลงก็ได้แล้วก็อีกคันหนึ่งก็จกอีกฝั่งหนึ่งอ่ะไอ้ตรงข้ามอ่ะ
เออเออ โอเค
จะได้กระจายกันหนีด้วย
ได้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 
ตอนนี้มีกี่คันตอนนี้มีกี่คัน
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยมีมีมีลัมโบมามีลัมโบมาผมผมขับพีวันมา
โอเคเอ่องั้นคุณคิดมาผมได้มา ตึกนี้ปะวะใช่เนาะ
อย่าเพิ่งจกนะรอผม
ได้เดี๋ยวค่อยบอกกันอีกที
เอายังเอายัง
เอาเอาเอา
แบบ แบบแบบแบบอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแบบเอารอบเดียวแล้วให้ตำรวจงงอ่ะว่าอีต้องไปจากไหนอ่ะ
ทุกคนทุกคนหยุดทุกจุดอ่ะ
ไม่ทันแล้วจบแล้ว
กดพร้อมกันอ้าว
อีคิดรีบอ่ะ
กดเลยกดเลย
ติดนะ
ใช่ทางไหม
ตรงไหน
ลงลงทางเนี้ยตรงไปเลย
โอเคเข้าใจอยู่
เออโอเคนะ หนึ่งสองสาม
Too far from the city
เอ้ยถูกฟ้าวัดเตอร์ฟ้า
เอ้ยคุณคีดมาแล้วอ่ะอย่าจก
โถอะไรวะเนี่ย
แค่นี้ยังเอาอีกเหรอนะ
ฝั่งฝั่งเราไกลเกิน
ฝั่งเราไกลเกิน
เอาตำรวจมาทางนี้ตำรวจมาช่วยด้วย
เอาเดี๋ยวรออะไรล่ะเล่นดิ
เพิ่งลงคุณคิด พร้อมยังอ่ะคนอื่นมาพร้อมยังอ่ะ
กำลังไปกำลังไป
พอเรานะ
โตแค่นี้แม่ง too far ได้ไงวะ
ถ้าเราเหินลงไปอะเจอแน่
เออมันอยู่ใกล้ใช่ไหม
เขาดักเขาดัก ตอนนี้ตำรวจดักอยู่ข้างล่างอ่ะ
กี่คันกี่คัน
อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มายังมายัง
สองปะ
ลงอย่าเพิ่ง
ตอนนี้ยังไม่ลงตอนนี้ยังไม่ลง น่าจะสองว่ะ เฮ้ยตำรวจขึ้นมาแล้วคุณคิด ถึงแล้ว
ถ้าขึ้นแล้วก็โดดเลยขึ้นแล้วก็โดดมาเลย
อยู่ข้างล่างรอเลยว่ะอุ๊ยไอ้ก้าไอ้ก้าเค
อ่ะเรียบร้อย ซ้ายเอาเอาเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อยากว่าละซ้าย
ซ้ายตามมาด่วนตามมาด่วนซ้าย
รถก็
กำลังตาม
สองคันเลย
ครึ่งหลอด
ถึงตึกตึกลุงแล้วตอนนี้ถึงตุ๊ก
ซ้ายเอาคันไหน
ถุยเอ้ยถุย
ซ้ายเอาคันไหน
ตามไปอยู่ตามไปอยู่ใจเย็นตามไปอยู่
กำลังตาม
เราขอบัม
สองคันตามไปอยู่
โทเวแล้วตอนนี้
โอ้โหเลี้ยวทำไม
ให้พี่โทษ
ตอนนี้ออกโทเวแล้ว
โอเคโอเค
ได้ครับ
เดี๋ยวไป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 หา
มี เอส ยู วี ตามอยู่นะคันหนึ่ง
เราบัมของคืนได้ปะ
เอ่อซ้ายเอาเอส
โอเคโอเคโอเค
ยู วี เลยเดี๋ยวผมเอาคันหน้าเอง
ได้ได้
เฮ้ยล้อแตกแล้วว่ะ
เออไปรถมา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 
อุ้ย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 คุณคิด
ไว้
คันนี้ได้แต่งจริง
รถรถล่วงไปแล้วคันนึงล่วงล่วง
ลมแล้ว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 นึง
ล่วงไปแล้วหนึ่งคัน
เขา
เอาเอาไอ้แม็กเลนแม็กเลนเอา เอส ยู วี หน่อย
มันมันเอ้ยมันตามแม็กแม็กแดงมันตามแม็ก
มาเลยมาเลยซ้ายมาซ้ายมาใส่เถอะผมหน่อย
ไซส์
ผม
เถอะผมหน่อย
ไซส์ตามมาเลยเหินเหินตาม
ไปไว้ที่ใกล้
ได้ได้ได้
มาเลยไซส์
เถอะเถอะเถอะผมมาเถอะผมมาหน่อย
ได้ได้แป๊บนึง
ได้ได้ได้ กลับได้ได้
แหมพอเล่นดีจังเลย พอล่วงนะที่จริงเมื่อกี้
ผมผมไอ้นี่อยู่ ไอ้คันแดงพัง
ไซส์ไซส์ขอไวอีกนิด
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกำลังไป
เล่นอยู่เล่นให้อยู่
เบี่ยงซ้ายมาละเบี่ยงซ้ายมาถอยถอยถอย
แล้วแล้วแล้วเห็นแล้ว
มันยิงล้ออ่ะ
เอาเลยสวยซ้าย
โอ้โหเขาบัม
โอเคสวยสวยสวย อุ้ยล้อแตก
ไม่อะไรไม่อะไรเล่นได้อยู่
พี่เอาฮอได้ไหม
ไปเลยไปเลยไปเลยดักให้ดักให้
ซ้ายมาตรงซ้ายดักดักหน่อย
ไหนอยู่ไหนตอนนี้อยู่ไหน
พี่พี่เอาฮอเอาฮอ
เอ่ออยู่กำลังไปตรงทางกาลาด
โอเค
มาตรงตึกแดงได้ปะเรียกมาตรงตึกแดงได้ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเลี้ยวไปตรงทางขวา
ตอนตอนตอนนี้ไม่ไม่มีคันไหนตามตามเรามาแล้วมี
โอ
ไม่มีไม่มี
รถตามไซส์ไหม
เคเข้าใจเข้าใจ ไม่มีไม่มีไม่มี
โอเครถรอดหมดนะ
โอเคแปลแปลว่าหลุดละแปลว่าหลุดหลุด
รอดหมดนะรอดหมดนะ
รอดรอดรอด
เออเสร็จแล้วกลับอู่เลยกลับอู่เลย
ไปซ่อมรถก่อนล้อแตก
ติดติด
เหมือนกันเหมือนกันซ่อมเหมือนกัน
เอาจริง แม็กแม็กเล่นคันนี้คือแต่งเต็มแล้วใช่ปะ
เขาบอกกันอยู่
แต่งเต็มแล้ว
เออชนกับพอสนี่คือไม่ได้เลยนะ
ไม่ไม่ได้เลยนี่คือยังไง
เมื่อกี้ชนกับพอสทีคือหวบเลยนะหายเลย
เออ
เออจริงแต่ว่าแต่พอสพอสล่วงอ่ะก็โอเคอยู่ละ พอล่วงทีก็โอเคอยู่
ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลนะกำลังขับผ่านโรงพยาบาลไป
ได้ได้ได้
ถึงอู่แล้วค่ะถึงอู่แล้ว
พี่ไปกัดพี่ไปกัดมารับหน่อยได้ไหม
เสียงวอตำรวจเข้าหูเนี่ยตอนเนี้ย
หลีมา
ครับครับ
มีวินโตขายเปล่า
นี่โอซาก้าเหรอ
เอาไหมชุดละสองพันเขาขายให้
อ๋อฟอยครับ
เอาไหมฟอย
ไม่เอา
เอ้า
ค่อยเอาค่อยเอาค่อยเอาตอนนี้ยังมีอยู่
พี่ชายเอาเอาปิ่นโตไหมคะ
โอเค
พี่ชายคะ
เก้าฮะทีฮะเมื่อกี้เสียงมันเยอะมากเลย
พี่ชายหญิงไม่ตอบหนู
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวบีตามไปนะ
โอเคโอเค
เห็นนะใครอยู่ใต้รถอ่ะ มีคนอยู่ใต้รถอ่ะ
เออจริงว่ะ
เดี๋ยว
เขาใช่ไหม
อยู่ใต้รถได้ไงอ่ะ
เอ้าเอ้าไม่ใช่อยู่ใต้รถเอ้า
ไอ้ขอโทษ
เอ้าชนเขาอีกทำไม ชนเขาทำไม
หนูหนูขอโทษ
ขอโทษนะเดินตัดหน้ารถน่ะ
หนูขอโทษ
เอาแต่
หนูเห็นแล้วแต่ว่าหนูกะจังหวะรถไม่ถูกนะมันออกตัวไวเกิน
เอ้าทำไมตู้ปลา
นี่ไง
อยู่ไหนนะ
โดนจับ
เอ้าโดนจับได้ไงวะ
โดนจับได้ไงอ่ะ
จับได้ไงอ่ะ
เออ
เขาได้ยินวอ
อะไรอ่ะ
เขาได้ยินวอเหรอ
ใช่เสียงวอตำรวจเข้าหูพวกเราและเสียงพวกเราต้องเข้าหูเขาแน่เลย
งั้นเอานี้เออเปิดปิดวอใช้ใหม่ทุกคนเลยก็ได้ครับ
เออทุกคนออกวอเข้าวอใหม่ เอาแล้วสกายโดนจับเรื่องอะไรอ่ะ
เออโดนจับได้ไง ซ้ายซ้ายอยู่ไหน
มีใครได้ยินไหมฮะ
ครับครับได้ยินอยู่อยู่กาลาดค่ะ
โอเคฮะ
เอาคุณคิดติดคุกได้ไงอ่ะ
โดนยิงล้อครับแล้วก็ความ
อ๋อโดนยิงกับสกาย
แล้วแล้วเขารู้ได้ไงอ่ะ
เขาได้ยินวอ
เออ
โอ้โห
ใช่
สุดเลย
เราก็ได้ยินวอเขา
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เขารู้หมดเลยเราจะโดดหรือเราไม่โดดอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าพลาด
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาอีกรอบ
โอ้พี่สกายโดนเกียร์
โอเอ โอเอโอเอ
ไม่เป็นไรเอาอีกรอบ
จริงเหรอแม่งโดนอีกยี่สิบนาทีอ่ะ โอ้โหแล้วไม่ลดคือโดนยี่สิบเอ็ดนาทีลดให้นาทีหนึ่งเว้ย
เขารู้หมดเลยว่ารถใครรถใคร
โอ้โอ้ไม่น่าล่ะไม่น่าเขาไม่ตามผมเขาตามพี่เป้
ไม่น่าล่ะ
โอ้ไม่น่าล่ะโอ้โห
ก็คือก่อนไปทำงานก็ออกวอลกันก่อน
เขาบอกว่าวอเราดังไปถึงข้างล่างเลย
เจ้าโห
เคสุดจริง
ล่าง
ไม่นะแต่อันเนี้ยเมื่อกี้คือเปิดวงกระซิบเลยนะเว้ยมันบักหรือเปล่าไม่ได้เปิดตะโกนนะคือคือแบบกระซิบเลยนะ
เอาเป็นบัคที่ติดหัว
ไม่มันมันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวมันน่าจะเป็นที่ขึ้น
เออเป็นติดหู
เออจบเลยอ่ะแล้วไม่ไม่เมื่อกี้คือ พลาดตรงที่ว่าเหอะหล่นหล่นสะพานไง ถ้าไม่หล่นสะพานอะคือไม่ไม่ไม่โดนจับหรอก